สวัสดีครับผมปอนจากปอนรีวิวนะครับวันนี้จะมารีวิว นี่ครับเป็นเต็นท์ Coleman นะครับเดี๋ยวจะมากางเต็นท์ให้ดูนะครับ ก่อนกางเต็นท์ให้ดูมาดูอุปกรณ์ข้างในนะครับว่ามันมีอะไรมาให้มั่งนะครับเป็น Coleman Cross Dome 270 นะครับ ตัวนี้นะครับ ครับเปิดซิปนะฮะแล้วก็ จะมีตัวอันนี้นะครับ อันนี้เป็นเสานะครับอันนี้เป็นเสาไฟเบอร์นะครับ Coleman Cross Dome 270 จะเป็นเสาไฟเบอร์ ก็จะมีมาให้ สองท่อนนะครับ ก็เหมือนเป็นกากบาทนะครับสองท่อน เสาไฟเบอร์แล้วก็ ในตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของตัว inner แล้วก็ตัว flysheet นะครับแล้วก็ไอตัวที่มันอยู่ข้างในเนี้ย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเสาอลูมิเนียมนะครับกับเสา truss นะครับ โดยทั่วไป Coleman Cross Dome 270 จะไม่มีเสาอลูมิเนียมนะครับอันนี้ผมซื้อมาต่างหากนะครับตัวนี้ เดี๋ยวแกะดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่เป็นเสาอลูมิเนียมนะครับของ Coleman Cross Dome 270 นี่ฮะ มันจะใช้งานมาแล้วหลายทริปแล้วนะครับตัวนี้มันจะมีงอๆหน่อยหนึ่ง ก็เป็นเสาขนาดเท่ากันครับ นี่ฮะ ขนาดความโตเท่ากันกับพวกเสาไฟเบอร์ที่เป็นของดั้งเดิมของมันเลยนะครับ ก็จะยาวประมาณ5เมตร60 เซนนะครับ ก็น้ำหนัก ใกล้เคียงครับไม่ได้ต่างกันมาก อันนี้เสาอลูมิเนียมนี่เป็นอะไรนะรุ่นเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับ60อะไรสักอย่างอ่ะ เป็นสเปคของอลูมิเนียมนะครับ ขนาดเท่ากันครับเป็นมี2ท่อนเหมือนกันครับ ก็คือ2เสาครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ2ท่อน ก็จะเหมือนเสาไฟเบอร์นะครับน้ำหนักใกล้เคียงครับไม่ได้ต่างกัน แล้วก็จะมีอะไรมาให้อีกในอุปกรณ์ของมัน เนี่ยอันนี้ก็เป็นเสาค้ำ flysheet หน้าเต็นท์นะครับ เสาค้ำ awning ก็ตอนนี้ก็ ท่อนละประมาณ50% นะครับ หน้ารวมๆแล้วน่าจะเกือบ2 เมตรได้ ความสูงเมื่อต่อกันมี3ท่อนนะครับนี่ครับมันจะ พับได้ก็คล้ายๆของตัวเต็นท์เลยนะครับอันนี้จะให้มา2อันครับ Coleman Cross Dome 270 ให้มา2อัน นี่ฮะอันนี้ก็เหมือนกันครับแล้วอีกอันนึงก็เป็น เสา terrace ครับ ตัวนี้เป็นเสาไฟเบอร์ สีเหลืองนะครับ ของ Coleman Cross Dome 270 อันนี้มาเส้นเดียวนะครับ อันนี้ครับสีเหลืองเป็นไฟเบอร์ แต่อันนี้ผมยังหาซื้อที่เป็นอลูมิเนียมยังไม่ได้นะครับ ก็จะมีแต่เสาโครงเต็นท์เท่านั้นที่เป็นอลูมิเนียม แล้วก็จะมีอะไรมาให้อีกนี่ฮะ อันนี้ก็เป็นพวก inner แล้วก็ พวก flysheet ที่คุม inner อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ของ Coleman นะครับ เป็นสีเขียวออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ แล้วก็ตัวนี้ จะเป็น ground sheet นะครับ ground sheet ของ Coleman Cross Dome ผมหาไม่มีนะครับ ของมันเลยอ่ะ อันนี้ผมก็เลยซื้อมาต่างหากนะครับ ซื้อจากไอ้ flysheet ไทย ตัวนี้ครับ ขนาดก็ เหมือนรูปทรงของเต็นท์ Coleman เลยนะครับ แล้วก็จะมีอะไรให้อีกนะครับ นี่ก็ใน คู่มือ ก็จะมีคู่มือครับ เป็นโอ้เละเลยคู่มือ ยับหมดเลยครับ เพราะว่าเก็บรวมกับเต็นท์นะครับ มันก็เลยต้องยับ นี่ครับคู่มือของเต็นท์นะครับ Coleman Cross Dome 270 แล้วก็ในอุปกรณ์ในถุงก็จะมีนี่ มีอะไรอีก นี่ครับ เป็นสมอพลาสติก อันนี้ไว้ใส่อะไรผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมยังไม่เคยใช้นะครับ นี่ครับ 2 3 4 5 6 มีให้ 6 อันนะครับ สมอพลาสติกนะครับ นี่ครับ ยาวก็ประมาณน่าจะประมาณ 20 เซนได้นะครับ ตัวนี้ 6 อันนะครับ เป็นสมอพลาสติก อันนี้ผมว่าน่าจะใช้กับพวกทรายอะไรได้ ตัวนี้ครับ สมอกับทราย แล้วก็ ที่สำคัญมีตัวนี้ด้วยครับ เขาจะมีค้อนมาให้ด้วยครับ ค้อนพลาสติกนะครับ ของ Coleman เนี่ย ดีครับ เยี่ยมมาก นี่ฮะ ก็เข้ากันอยู่นะครับ 1 อันนะครับค้อน แล้วก็จะมีตัว สมอเหล็ก นี่ครับ สมอเหล็กที่มันใช้งานอะไรไม่ค่อยได้ครับ แต่ถ้า พื้นดินไม่แข็งอะไรมาก ก็พอใช้งานได้ครับ สมอเหล็กมีมาให้กี่อันเดี๋ยวขอนับก่อนนะครับ เอามาจากถุงก่อน เนี่ยอันนี้ผมใช้งานจนมันงอเลยครับ เห็นไหมครับ แต่พวกนี้มันดัดคืนได้ครับ ไม่เป็นไรครับ หมดแล้วครับ ยังมีอีกครับ สมอ อีก2อัน เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมนับให้ดู ว่ามีทั้งหมดกี่อัน หมดละ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 13 14 15 อันนะครับใบนี้เป็นสมอ เหล็กธรรมดาธรรมดาครับ อันเล็กๆ ยาวก็พอๆกับอันนี้ครับ จะสั้นกว่าเป็นสมอพลาสติกด้วยซ้ำไป 15 นะครับ อันนี้ แล้วก็จะมีเชือกของ Coleman ที่มันแถมมาให้นะครับแล้วก็มีถุงใส่ เชือกอันนี้ถุงใส่เสา ต่างๆนะครับ เชือกมีกี่เส้น มันก็จะมีเชือก ลายสีขาวน้ำตาลนะครับ1 2 3 4เส้นนะครับ ขาวน้ำตาลมี4เส้น แล้วก็จะมีลายขาวเขียวอีกกี่เส้น1 2 3 4 5 6 6เส้นนะครับมีมาพร้อมตัว ลัง เชือกด้วยนะครับ ของอันนี้ก็มีครับ คนละแบบแต่ความยาวก็แตกต่างกันอาจจะหรือไม่ก็เท่ากันผมไม่ได้แกะดูนะครับเชือกนี้ผมยังไม่ได้ใช้เลยครับ จากที่แถมมา โอเคครับเดี๋ยวผมไปกางให้ดูนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะกางเต็นท์ Coleman นะครับเป็น Coleman Cross Dome 270 นะครับ เริ่มต้นด้วยกาง ground sheet ก่อนนะครับ ground sheet Coleman Cross Dome 270 ตัวนี้ผมว่ามันไม่เห็นมีขายนะครับ ตัวนี้เลยสั่งของ flysheet ไทยนะครับ มีในแอปส้มนะครับลองไปสั่งดู ก็ใช้สมอของมันเลยนะครับ ยึด ต้องยึดสมอไว้ก่อนครับถ้ากางคนเดียวเพราะว่าลมมันแรงครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวต่อไปก็เริ่มกาง Coleman Cross Dome เลยนะครับ เดี๋ยวเอาผ้าชีทออกก่อนนะครับ ผ้าชีทไว้ทีหลัง หา Coleman Cross Dome นี่หาตำแหน่ง ด้านหน้ามันจะมี ที่ล็อกเสา terrace นะครับ ถ้าอันไหนอยู่มีที่ล็อกเสา terrace ที่มันจะเป็นสีแตกต่างนะครับตัวนั้นนะครับอยู่ด้านหน้า ตัวนี้น่าจะเป็นด้านหลังถูกแล้วนะครับ ด้านหน้าน่าจะเป็นตรงนั้นแหละครับถูกแล้ว นี่ครับที่ล็อกเสามันจะเป็นสีแตกต่างนะครับสีเหลือง นอกนั้นจะเป็นสีดำนะครับ ก็คล้องมาเลยครับ ครับเป็นสัญลักษณ์ของ Coleman นะครับ สวยงามครับ ผมชอบนะครับ Coleman นี่ครับเรียบร้อยครับ กลางละเดี๋ยวมาเริ่มประกอบเสาโครงเต็นท์นะครับ เสาโครงเต็นท์ของ Coleman Cross Dome ที่ให้มาของเดิมๆอ่ะ มันจะไม่ใช่อลูมิเนียมนะครับมันจะเป็นไฟเบอร์ครับ ส่วนอลูมิเนียมนี้มาซื้อตั้งหากนะครับ เสา เริ่มกางเลยครับ กางก็จะเหมือนของ K2 Stealth นะครับ ก็จะด้านบนจะมีสอด แทรกเหมือนกัน นะฮะแล้วก็ เราก็เริ่ม สอดเข้าไปก่อนนะครับ มันจะเหมือนของ K2 Stealth สอดเราก็ค่อยต่อไปเรื่อยๆครับ นะ ก็จะประมาณนี้ครับ เสามันจะบิดๆโยกๆหน่อยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็อีกข้างหนึ่งครับ ก็กางเป็นกากบาทได้เลยครับ ครับ กลางเป็นกากบาทสี่ด้านนะครับ แล้วก็ เวลาใส่เสาครับมันจะไม่เหมือนกันกับ K2 Stealth นะครับ K2 Stealth มันจะสอดลงไปในตาไก่นะครับ ส่วนตัวนี้มันจะสอดตรง มันจะจิ้มเข้าไปในรูนี้นะครับ นี่ฮะมันจะมีตัวจิ้มรูนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยๆยกขึ้นทีหลังครับ นี่ครับ เรามาจิ้มไว้ด้านหลัง ทั้งสองข้างนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ไว้ด้านหน้า ค่อยๆยกขึ้นนะครับ นี่ครับค่อยๆยกขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็รูดไอ้นี่มาด้วย แล้วก็จิ้มตัวนี้เข้าไป นี่ฮะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ทำให้ครบทั้ง อีกให้ครบนะครับทั้งสี่ด้าน ตัวนี้ก็รูดๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็จิ้ม แบบนี้นะครับ ด้านนี้ด้วยครับ เสร็จแล้วเราก็จะติดแป๊ก ตัวนี้นะครับ ส่วนตรงนี้อย่าเพิ่งติดนะครับตัวนี้ไว้เป็นเสาเทเลส สีเหลือง สีเหลืองนี้เป็นเสาเทเลสนะครับ ยังไม่ต้องติด ติดเฉพาะตัวนี้ก่อน ให้ครบทั้งสี่ด้านครับ ครับครบแล้วครับ นี่ครับ Coleman Cross Dome 270 เสร็จแล้วมาถึงขั้นตอนการใส่เสาเทเลสนะครับ เสาเทเลสของ coleman ใช้ของเดิมเลยครับ ตัวนี้ไม่ได้ซื้อเป็นแบบอลูมิเนียมมานะครับ ที่เป็นอลูมิเนียมเสาโครงติดเนี่ยซื้อตั้งหากนะครับ มีขายในแอปส้มนะครับลองไปหาดู นะเสา terrace จะเป็นสีเหลืองนะครับ ส่วนสีดำนี่จะเป็นเสา เอาไว้ กาง flysheet หรือ inner หน้าเต็นท์นะครับตัวนี้จะให้มาคู่หนึ่ง เดี๋ยวกาง เสา terrace ก่อนครับ Coleman Cross Dome 270ครับพอกางเสร็จแล้วก็วางไปเลยครับแล้วก็ยึดกับ ไอ้ตัวนี้ได้เลยครับ ไอ้ตัวเหลืองๆตัวนี้ครับ ที่มันให้มานี่ครับแล้วก็เอาตัวนี้ก็ไปจิ้มในรูสีเหลืองนะครับ นี่ฮะ ไปจิ้มในรูนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ยึดด้วยสมอเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเอาสมอมายึด ครับยึดด้วยสมอเหมือนเดิม สมอที่มันแถมมาเนี่ยนะครับถ้าดิน นิ่มๆก็มีปัญหาอะไรครับ พอใช้งานได้ครับ นี่ครับ ข้างหนึ่งครับ ครับต่อไปเดี๋ยวมาคุม flysheet Coleman Cross Dome 270 นะครับเดี๋ยวเริ่มคุมเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับเดี๋ยวหาด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะมี2ฝั่งนะครับเป็นซิป2ข้าง ด้านหลังจะเป็นซิปข้างเดียวนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ คล้ายๆ K2 Stealth นะครับ ตัวนี้ด้านหน้านะครับด้านหน้าจะเป็น terrace อย่างนี้ตรงนี้นะครับ เราหาด้านหลังก่อนครับคุมจาก ด้านหลังมาด้านหน้านะครับนี่ด้านหลังจะเป็นซิปเดียวนะครับ พอล็อกด้านในเสร็จแล้วนะครับ ด้านหลัง ล็อกไปก่อนครับเพราะลมมันแรงแล้วก็เริ่มคุมเลยครับ ถ้ากางคนเดียวนะครับ ก็ยึดได้ตัวนี้เลยนะครับ ยึดได้ตัวนี้ครับเป็นตะขอ ยึดอย่างนี้เลยครับ มันเป็นตะขอนะครับตะขอเกี่ยว เป็นตะขอเกี่ยวยึดกับตัวโครง inner เต็นท์เลยนะครับ เนี่ยตะขอเกี่ยว สมอของมันใช้ไม่ได้เลย นี่ครับมันต้องใช้สมอ ระดับนี้เลยนะครับ งั้นมันเอาไม่อยู่ครับสมอของมันใช้ไม่ได้ครับ ไม่ได้เรื่องครับ ที่แถมมาให้ไม่ได้เรื่อง นี่ครับต้องตอกแบบนี้เลยครับ ใช้สมอของมันไม่ได้ ข้างนี้ก็ยึดเกี่ยว กับ ตะขอไปก่อนนะครับ นะครับแบบนี้ครับ ยึดตะขอก็ใช้ได้เหมือนกัน ตัวนี้ก็ ยึดกับตะขอด้านล่างนี้ก็ได้ครับ นี่ฮะตะขอของมันนะครับ เสร็จแล้วกางเสร็จแล้ว ทำเหมือนกันทั้ง6ตัวเลยนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ประมาณครับ ด้านในก็ นี่ฮะด้านใน ล็อกกับเสาเทเลสนะครับ ตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้ก็ต้อง จะล็อกไหม ล็อกก็ได้นะครับ แต่มันก็ต้องล็อกคุมกับตัวนี้ไปเลย นะครับ นี่ครับทางนี้ด้วยครับ ด้านหน้าด้านหลังก็มีนะครับ นี่ก็คุมไปทั้ง แทงอันอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ รูดไว้ นี่ด้วย ก็จะประมาณนี้ครับ ล็อกให้เหมือนกันสี่ด้านนะครับ ด้านบนก็จะมีเหมือนกันครับ ข้างนี้ก็มีครับ ครบแล้วครับ เสร็จแล้วก็มารูดปิดไว้เลยครับตัวนี้ จะใส่เสาก็ได้นะครับแต่เราไม่ได้ใส่เราจะรูดปิดไว้ให้เหมือนกับตัวอื่นนะครับ เสร็จแล้วก็มาตอกสมอด้านข้างนะครับ อีกข้างหนึ่งครับ แค่นี้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกัน กับเต็นท์ทุกตัวนะครับ